ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสามเณรเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงาม และสร้างความสามัคคีในชุมชน ในวันศุกร์แรกของเดือนตรงกับแรม 12 ค่ำเดือน 4 ปีมะโรง หรือวันศุกร์ที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ศาลหลักเมืองพนา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ภายใต้สโลแกน พาดผ้าเบี่ยง ใส่สรง นุ่งซิ่น หมี่ปูสาด ใส่บาตร ศาลหลักเมืองพนา ร่วมแต่งกายด้วยผ้าไทยอีสาน นุ่งซิ่นหมี่ ใส่สรง พาดผ้าเบี่ยง มาทำบุญตักบาตร ถนนสายวัฒนธรรมเมืองพนาด้วยกันนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีองค์พระเหล่าเทพนิมิตร พระมงคลมิ่งเมือง ศาลหลักเมืองพนา ปู่พรานทีพรานทอง จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาด้วยเถิด